ไอ้เก้าเก้าไปช่วยเลยเก้าไปช่วยบีเลยไปช่วยบีเลย
สวย เลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ด่วนเลยด่วนเลย
เอ้ยบีขวาตัวนึงเข้ามืด
มืด
มัน
สายพี่
มืดมืดมืด
มันจะตีเอนะมันจะตีเอนะ
อู้ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยรถรถฟ้าครับ
บีสองตัวบีสองตัว
กี่ตัว
มีตัว
ต้าต้า
ลูกหมดไอ้สัส
เหลือกี่ตัว
ไม่ทันแล้วสองตัว
สองตัว
Bomb has been planted.
ที่วางพี่
ในบี ออกแล้วพี่ซ้าย
Double kill.
สวยพี่หวาน
เนี่ยช็อตชิงจังหวะเนี่ย
พี่เตอร์แจ้งเร็วหน่อยพี่
เออพี่หวานผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนมุมเล่นได้ป่ะพี่
ตายผมยังไม่รู้เรื่อง
เปลี่ยนได้แกเล่นสลับเอาเดี๋ยวแกต้องแกเราต้องเล่นไม่ตายตัวดิอย่าเล่นให้เขาจับทางได้
Bomb defused.
ก้าวไวนะไวนะรอบนี้ไวยาวนะ
ไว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 
วิ่งนำไปเลยวิ่งนำไปเลยวิ่งนำไปเลย ไม่ต้องถือระเบิดนะไม่ต้องระเบิดนะถือปืนไป ขึ้นเลยหนึ่งตัวหนึ่งตัว ตายละ
ไรเดอร์
แต่ยาว
กลับ
อีก
ไป
ไปกลับไปรับเตอร์
ตัวนึงสวยตายอ่ะกลับมากลับมาตายไหมตายไหมตัวนั้นตายไหม
ไม่ตาย
กลับมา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 หมดเลย
สไลเดอร์สไลเดอร์ตัวนึง
อ้อยอ้อย
เซตเดิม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 กลับมากลับมากลับมา
เตอร์ถอยขึ้นมาเลยพี่เตอร์ถอยขึ้นมาเลย
ไม่เคยมีคนดูกลางบ้างมีคนดูกลางเปล่า
อ่า อย่าไปดูเองงั้นเล่นไป งั้นแกไปเล่นกลางอย่าพี่เล่นเล่นบีเองกันอาเตอร์อยู่เหรอ
เออ อยู่สไลเดอร์ตัวนึง
ปล่อยไปกลางเลยไปกลางเลยไปกลางเลยโฟกัส
โอเคงั้น
A กับ B พอตัวบวก
อ่ะงั้นปล่อยกลางนะ
อ่ะให้เขาตุ๋ยเราหน่อยดิดูดิเขาจะตุ๋ยเราเปล่า
มองมุมที่เพื่อนไม่ได้มองอ่ะพี่ บีตัว
ใครวะใครออกมาแล้ว
บีสอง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 
เออโอเคโอเค
ไปดิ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 วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
วิ่งเขาแล้วผมวิ่งเขาเขาบ้านแล้ว
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งขึ้นบนบ้านเรา
บีสองรถฟ้าตัวหนึ่งในบอมตัวหนึ่ง
ไอ้ก้าวรอเพื่อนด้วย
ก้าวขึ้นไปจ่อเชื่อมบีไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
โอเค
พี่อยู่เขาเขาเราเขาเรา
ออกจากห้อง
รอเขาวางก่อน
เนี่ยเลย
Has been planted.
พีเตอร์ถึงยัง
ถึงหมดแล้วนับนับกันเองเลย
ถึงแล้วถึงแล้วน้อง
เตอร์
รอให้แล้วรอให้แล้ว
เช็คเช็คพี่เช็คที่วางอยู่อยู่มืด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 
ตัวตัว
ไกลหนึ่งมืดมืดตัวหนึ่งมืดตัวท้ายมืดตัวท้าย
ตัวนึง
เก็บให้ได้เก็บให้ได้
สวย
สวยอาจจะเย็นใจเย็นที่วางรถรถหนึ่ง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 ซากตัวนี้ซากเปลี่ยนแม็กแล้วมึงชาร์จได้ไหมไม่ไม่ไม่เล่นยิงโจ้ดิ
แล้ว เราเราต้องเอาพี่เราไม่ได้รับ
มึงอย่ารอเขาหนีดิถือปืน เห็นไหมเขาหนีละ ในห้อง สวยแกระเบิด
เออเร็ว
สวย
ไม่ใช่มาเล่นลูกเล่นกับเขาไอ้เหี้ยไม่ใช่เล่นลับ
เฮ้ย
โอ้ย
เสียเชิงเนี่ย
ล้นอยู่นั่นแหละ แม่งไม่รู้จะยิงจังหวะเลยพวกนี้แม่งเช็ด ไปติดไปติดอะไรเขาเรียกไปติดหนึ่งหนึ่งบ่อยอย่างเงี้ยแหละ มันจะเป็นเชิงหนึ่งหนึ่งมันไม่มีผลตอนแข่ง
เอาไอ้ไหลได้ไหลเว้ยพี่ตาม
รอรอต้าต้ารอต้ารอต้ารอเดี๋ยวพี่วัดรอเดี๋ยวพี่วัดรอกัน
กลาง กลางกลางโผล่กลางโผล่
เขาเขาจะอยู่มุมล่างก่อนนะต้า
ผมผมเอากลางมือได้ป่ะพี่เตอร์รอซับได้ป่ะไม่ต้องออกมาก็ได้
ได้เดี๋ยวพี่พี่
ระเบิดจากจากแถวเนี้ย
พี่พี่
พี่ต้าอยู่ไหนอะพี่
จากที่วางนะต้า ยาวเป็นไง ดูระเบิดต้าต้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ตายกลางภาคไอ้เหี้ยเอ้ย
เข้าเลย ต้าเล่นใช้เล่นไกลสวยสวยต้า
ตาย
กลางตัวหนึ่ง
สวย
อีกตัวหนึ่งที่อ่าที่วางที่วางรถฟ้าแตกแล้ว เดี๋ยวพี่วางเองพี่วางเองคุมคุมโซนคุมโซน
เชื่อมบีเชื่อมบีเชื่อม
คุมโซน
ระวังระเบิดระวังระเบิด
เชื่อมบีออกกลางออกกลางออกกลางบ้านมัน
ช้าช้าเก็บตัวต้าต้าระวังระเบิดไล่ต้าระวังยาวพี่หน่อยต้าไปเล่นตัวไกลพี่ดิ
ยาวไม่มีคนดู
ไม่ทันนะออกไม่ได้พี่
เฮ้ยไอ้ไอ้อันนี้อยู่ดีนะ
สอง สองตัวสองตัว
ตัว
พี่เตอร์เงียบก่อน
สองตัวกลางสองตัว
ใจเย็นๆ เข้ามาแล้วรถฟ้า
สวยสวยสองหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยหน้าเด้งพี่
ฟ้ารถฟ้า
รถฟ้ารถฟ้า
เออ
ควยเหอะไอ้เหี้ยแล้วมึงตายได้ไงกูยิงให้ทั้งสองตัว ไม่ได้เปิดมุมดูใช่ไหม
มองมองระเบิดทำไม
โอ้ที่วางที่วางตะยัง
กลางตัวหนึ่งกลางตัว
กลางกลางสองตัวกลางสองตัวกลางสองตัวหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
อ่าวางไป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  วางไป รถรถตัวหนึ่ง รถขึ้นไปแล้ว
ขวาขวาขวา
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วเออ
ตาย
กลางตัวนึง
ตาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บตัวเก็บตัวเก็บตัวไอ้สัตว์เก็บตัว
รอรอ ปาดรอเพื่อน
snap เช็ค snap เช็ค
โดดได้นะพี่โดดได้นะ
อยู่อยู่ยังอยู่ยังอยู่
ขู่อย่างเดียวขู่อย่างเดียว
ไม่ต้องโดดซ้ายขวา
หลบหลบดิหลบดิหลบดิ ปาหลอกดิระเบิดควันนี้เปล่าเหลือเปล่า
มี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 
น้ำ
อู้
ว่าไง
กลางดัน
ติดอะไรวะ
กลางโดนระเบิด
ตาใต้พี่ปาโดนให้นะ
กลางตาย
ตัวน้อง
เอาเลยถ้าเชีย
เตอร์เก็บปูเอ้ยเก็บปืน
เจ็บเปล่าเจ็บปั๊มเลือดปั๊มเลือดปั๊มเลือดก่อน
กลางล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่
อ่ะตีบีไปสองสามคนนั้นสามคนนั้นตีบีไป
ถอยมาถอย เตอร์ถอยมาพี่เตอร์
กลางเจ็บกลางเจ็บกลางเจ็บ
เตอร์ถอยมา
พี่หวาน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 ตาย
กลางโดนไปเม็ดนึง
โอเค
ทำยาว
ไอ้ต้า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 เนียนยาวไหวเปล่า
เอาดีกว่าทำเอดีกว่าผมว่า
ได้เนี่ย
ทำทำบีได้เปล่า
ทำไหนทำไหนทำ
ทำยาวเลย
หมดแล้ว
บีเหรอ
ทำยาวเลย
พี่มามานี่เลยมานี่เลย
โอเคโอเคเอเอ
เอาเชื่อมเชื่อมเอดูแมปรอลงเลย
อ่า
เอาดิเอาดิไหลดิไหลไปดิไหลไปดิ
ต้าเอ้ย ต้าได้ก่อนต้าได้ก่อน
อ๋อ
ที่วางที่วางเอที่วางเอตัวนึง
เออเอาอีกเอาอีกวิ่งออกเอาเลยวิ่งออกเอาวิ่งออกเอา
ที่วางเอตัวนึง
หวยเอ้ยกูเปิดอะไรวะไอสัตว์ ไอ้เชี่ยปืนคู่แม่งไม่กลัวกลัวอยู่นั่นแหละไอสัตว์
โอ้
ไอ้เชี่ย
ผมได้พี่เขาเดินเปิดให้ก่อนไงแล้วผมจะ
ไม่ใช่กูหมายถึงไอ้ก้าว